ต๊ะเอ๋ ต๊ะเอ๋ มากันหรือยัง มากันหรือยังเนาะ ต๊ะเอ๋ ซ้าย ต๊ะเอ๋ ขวา มาจ้า มาทานขนมข้าวต้มมัดหวานๆ อร่อยด้วยกันนะคะ แซ่บหลายเด้อ แซ่บอีหลี นัวนัว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับแอนกินไรดีครัวบ้านๆ นะคะ วันนี้หนูจะชวนพี่ๆ มาทานข้าวต้มมัดแล้วก็ทานนมกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนมจืดนะคะ ไม่ผสมน้ำตาลเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มมัดแบบโบราณที่แสนอร่อยมากๆ เลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะพี่ๆ เอื้อมถึงไหมคะ หนูยื่นให้ค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ พูดถึงว่าเมนูขนมหวาน เมนูทานเล่นน่ะนะคะ ข้าวต้มมัดก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่น่าสนใจเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเมนูข้าวต้มมัดที่แสนอร่อยนี้ หนูได้ทานตั้งแต่เด็กๆ เลยนะคะ ทานตั้งแต่เด็กยันโตเลยค่ะ หนูนำข้าวต้มมัดไปส่งให้เพื่อนๆ พี่ๆ ถึงหน้าจอเลยค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ หยิบทันไหมคะ ข้าวต้มมัด มัดกลมๆ น่ารักตะมุตะมิมากเลยค่ะ พูดถึงว่ากว่าจะมาเป็นข้าวต้มมัดที่แสนอร่อยน่าทานแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะพี่ๆ ก่อนอื่นหนูก็ต้องไปทำการปลูกต้นกล้วยก่อนนะคะพี่ๆ ปลูกต้นกล้วยหนูก็ต้องใช้เวลาเป็นแรมวันแรมปีกว่าจะปลูกเสร็จ กว่าจะช่วยรดน้ำดูแล กว่าต้นเขาจะสูงใหญ่นะคะ ออกผลิดอกออกผลมา ก็ใช้เวลาเนิ่นนานเป็นปีๆ เลยนะคะ กว่าจะได้เครือ กว่าจะได้กล้วยมาแต่ละลูก กว่าแต่ละหวี ใช้เวลานานมากเลยค่ะ หนูก็บรรจงที่จะปลูกต้นกล้วยอะนะคะ เพื่อผลผลิตที่ดีและงดงาม แล้วก็เพื่อนำมาทำข้าวต้มมัดให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทานค่ะ เดี๋ยวเราไปทำข้าวต้มมัดพร้อมๆ กันเลยนะคะพี่ๆ ส่วนผสมก็มีไม่มากอะค่ะ ก็จะมีข้าวเหนียว เราจะใช้เป็นข้าวเหนียวเก่าอะนะคะ หรือว่าเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ ใช้ปริมาณก็ครึ่งโลก็พอ ส่วนหัวกะทิอะนะคะ เราก็ใช้ครึ่งโล หางกะทิเราใช้ 1 โลนะคะพี่ๆ ส่วนน้ำตาลเราก็จะใช้เป็นน้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งโลก็พอนะคะ ส่วนเกลือเราก็จะใช้ครึ่งช้อนโต๊ะก็พอค่ะ กล้วยน้ำว้าก็เวลาเรานำมาเราก็ฝานครึ่งลูกอะนะคะ เอาไว้สำหรับเป็นไส้ขนมนะคะ ถั่วต้มนะคะ เราใช้ 2 ถ้วยก็พอ ถ้าท่านใดใช้มากกว่านี้ก็เพิ่มเติมลงไปนะคะ ส่วนใบตองเราก็ใช้สำหรับห่อนะคะ ก็ใช้แล้วก็ใช้ตอกนะคะ เอาไว้สำหรับมัดข้าวต้มมัดนะคะ แต่ตอกก่อนที่เราจะนำมาใช้เราก็แช่น้ำไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ เดี๋ยวเรามาปรุงส่วนผสมไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ ขั้นตอนแรกก็คือเราก็นำข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำไว้นะคะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วก็ตั้งกระทะสำหรับกวนข้าวเหนียว เทหางกะทิทั้งหมดลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียว เกลือแล้วก็น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลก็จะใส่ประมาณ 1 ใน 3 นะคะ ค่อยๆเทลงไป กวนให้เข้ากันนะคะ แต่ก็ระวังอย่าให้ไหม้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆ หลังจากที่เราเริ่มกวนนะคะ เราก็กวนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ค่อยๆกวนจนเริ่มแห้งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่หัวกะทิลงไป แล้วก็เติมน้ำตาลที่เหลือลงไปนะคะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆ จนเม็ดข้าวนะคะ มีความรู้สึกใสแล้วก็เหนียวแล้วก็เริ่มบานขึ้นมาค่ะ แต่ส่วนตรงกลางข้างในยังเป็นไตๆอยู่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ยกลงพักไว้ให้เย็นค่ะเพื่อนๆพี่ๆ หลังจากนั้นเราก็นำข้าวเหนียวประมาณ 1 ถึง 1 ช้อนครึ่งนะคะ ซึ่งเป็นช้อนโต๊ะ ตักใส่ลงไปในใบตองอะค่ะ หลังจากนั้นเราก็เกลี่ยข้าวเหนียวที่เรานำใส่ใบตองอะนะคะ ให้มีลักษณะแบๆนิดๆนึงค่ะ แล้วก็เราก็นำกล้วยเอาไว้ตรงกลางอะนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวอีกสักนิดนึง หลังจากนั้นเราก็ใส่ถั่วดำลงไปอะนะคะ ในปริมาณที่พอเหมาะ ถั่วดำอันนี้เราก็ต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จัดการเตรียมห่อให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ห่อพับไปพับมาให้สวยงามนะคะ แล้วก็นำมาประกบกันทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ใช้ตอกมัดปลายทั้งสองข้างอะนะคะ ส่วนเวลาเราไปนึ่งอะนะคะ เราก็ใช้ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็ค่อยๆนึ่งกันไป ใช้ไฟก็ใช้ไฟกลางกึ่งแรงค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ ถ้าสมมุติว่าเราห่อข้าวต้มมัดไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าทำไมมันแตกหรืออะไรอย่างเงี้ย นี่หนูมีเคล็ดลับดีๆค่ะว่าจะทำอย่างไรให้ใบตองที่เรานำไปห่อข้าวต้มมัดไม่แตกอะนะคะ เคล็ดลับนั้นก็คือนำใบตองที่เราเตรียมจะห่อนะคะนำไปตากแดดไว้อะนะคะ ก็จะทำให้ใบตองของเราเมื่อเวลาห่อขนมข้าวต้มอะนะคะ ก็จะไม่แตกค่ะ แล้วก็ดูสวยงามด้วยค่ะ เมื่อเราต้มเราก็รอไปสักพักหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้ข้าวต้มมัดที่แสนอร่อยแล้วค่ะพี่ๆ บอกเลยว่าทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ พูดถึงว่าข้าวเหนียวนะคะ เราก็สามารถนำมาเป็นทั้งกินคู่ทานคู่กับของคาว แล้วก็สามารถทำเป็นขนมหวานนะคะ ได้หลายเมนูเลยทีเดียว ข้าวเหนียวหมูปิ้งอย่างเงี้ยก็มีส่วนผสมของข้าวเหนียว ซึ่งเราก็จะนำข้าวเหนียวไปทานคู่กับหมูปิ้งด้วยนะคะ เมนูง่ายๆที่ทานคู่กับข้าวเหนียวนะคะ ก็จะมีข้าวเหนียวหมูปิ้ง ข้าวเหนียวไก่ย่าง ข้าวเหนียวส้มตำก็ล้วนแล้วแต่เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยเราเลยนะคะ พูดถึงว่าข้าวเหนียวนอกจากทานคู่กับของคาวแล้วนะคะข้าวเหนียวก็ยังทานคู่เป็นอาหารว่างแล้วก็เป็นอาหารหวานได้อีกด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวที่เป็นข้าวเหนียวมูนนะคะ นอกจากนั้นข้าวเหนียวก็ยังสามารถนำมาแปรรูปเป็นขนมขบเคี้ยวได้ด้วยค่ะ พูดถึงว่าเพื่อนๆพี่ๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมข้าวเหนียวถึงมีความเหนียว แล้วก็มีความหนืดมากกว่าข้าวเจ้า โดยข้าวเจ้านั้นก็จะมีความซุยแล้วก็ไม่จับตัวกันนะคะ ไม่เหมือนข้าวเหนียวที่มีความจับตัวกันมากเลย สาเหตุก็มีคือเหตุผลที่ทำให้ข้าวเหนียวจับตัวกันนั้นอ่ะ ก็เป็นเพราะว่าแป้งซึ่งเป็นโมเลกุลของเมล็ดข้าวประกอบไปด้วยสารที่มีชื่อว่า อะไมโลเพกติน พูดถึงว่าข้าวเหนียวในประเทศไทยเรานั้นนะคะ ที่นิยมรับประทานแล้วก็พบโดยส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะของเมล็ดข้าวอยู่ด้วยกันสองสีนะคะ ก็คือสีขาวแล้วก็สีดำ ส่วนข้าวสีดำก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปตามภาษาท้องถิ่นที่ของแต่ละภาคเรียกนะคะ เช่น ภาคอีสานเขาก็จะเรียกว่าข้าวก่ำส่วนภาคเหนือบางจังหวัดก็จะเรียกว่าข้าวก่ำส่วนบางจังหวัดก็จะเรียกว่าข้าวเหนียวดำส่วนภาคอื่นๆนั้นก็จะเรียกว่าข้าวเหนียวดำส่วนคุณค่าทางโภชนาการนะคะข้าวเหนียวดำจะมีคุณค่าทางอาหารสูงมากกว่าข้าวเหนียวขาวค่ะ เพราะว่าในข้าวเหนียวดำจะมีสารพิเศษเพิ่มขึ้นมา โดยมีชื่อว่า OPC นะคะ ซึ่งมีสารตัวนี้จะช่วยทำให้เรื่องของการชะลอวัยนะคะทำให้เราแก่ช้าลงนะคะ แล้วก็ลดความเสื่อมถอยของสภาพร่างกายด้วย เป็นสารชนิดเดียวกับที่พบในพวกองุ่นดำแล้วก็องุ่นแดงแล้วก็เปลือกสนนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม เราจะพบว่าข้าวเหนียวก็ยังได้รับความนิยมในการรับประทานอย่างกว้างขวางมากกว่าข้าวเหนียวดำอะนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้เกี่ยวกับพันธุ์ข้าวเหนียวต่างๆ กันค่ะเพื่อนๆพี่ๆ พูดถึงว่าในประเทศไทยเรานั้นน่ะนะคะ ซึ่งเป็นประเทศเกษตรกรรมอยู่แล้วสำหรับเรื่องการปลูกข้าวหรือว่าก็ถือเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่พบมาก แล้วก็ทุกภูมิภาคของไทยอะนะคะ ข้าวเหนียวซึ่งเป็นพืชอีกอย่างหนึ่งอะนะคะ ที่คนไทยนิยมปลูกกันเป็นอย่างมาก แล้วก็ในประเทศไทยของเรานั้นก็จะมีข้าวเหนียวหลายพันธุ์มากมายเลยค่ะ แล้วก็มีความเป็นที่นิยมที่รู้จักให้การยอมรับนั้นก็มีอยู่ 6 สายพันธุ์ด้วยกันค่ะ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับข้าวเหนียวพันธุ์เขี้ยวงูกันนะคะ เริ่มต้นสายพันธุ์ข้าวเหนียวของพันธุ์เขี้ยวงูสาเหตุที่ได้ชื่อว่าสายพันธุ์นี้ก็เพราะว่า ข้าวเมล็ดเรียงตัวสวยงามอะนะคะ เหมือนเขี้ยวงู แล้วเมื่อนึ่งมาแล้วก็สีข้าวมันวาวเมล็ดเรียวแล้วก็สวยงามมากค่ะ ให้ผิวสัมผัสนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอม ถูกยกให้เป็นราชาแห่งข้าวเหนียว เป็นข้าวที่รับประทานอร่อยแล้วนะคะ ก็ยังสามารถนำไปทำขนมหวานได้ด้วยนะคะ เช่นข้าวเหนียวมูนข้าวหลาม หรือว่าสำหรับทำข้าวเหนียวพันธุ์เขี้ยวงูเนี้ยก็จะเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมของจังหวัดเชียงรายอะนะคะ แล้วก็เป็นข้าวที่รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งบอกชี้ทางภูมิศาสตร์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักข้าวเหนียวพันธุ์สันป่าตองกันค่ะพี่ๆสำหรับข้าวเหนียวพันธุ์ต้นกำเนิดนั้นนะคะ ก็อยู่ที่ หน่วยทดลองข้าวอำเภอสันป่าตองอะนะคะ จังหวัดเชียงราย เป็นข้าวนาปีปลูกง่าย ต้านทานต่อแมลงแล้วก็โรคต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็ยังให้ผลผลิตที่ดี สามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ที่สำคัญพันธุ์นี้สามารถปลูกได้แม้ในสภาพดินเค็มอะนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นข้าวเหนียวที่มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมมากเลยค่ะ เมื่อนึ่งสุกแล้วอะนะคะ ก็จะมีความเหนียวแล้วก็นุ่มกลิ่นหอมละมุน รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนข้าวเหนียวพันธุ์ล้าวแตกอะนะคะสำหรับพันธุ์ล้าวแตกนั้นก็มีที่มาแล้วก็ตำนานเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมาว่า มีผู้เฒ่าคนหนึ่งขยันทำนามาก เมื่อปลูกข้าวเหนียวได้หลายแล้วนะคะ ก็นำไปเก็บไว้ในเล้าเล้าก็คือยุ้งฉางนะคะ ทำนาได้ผลผลิตดีแล้วก็เก็บไว้ในเล้าจนเล้าแตกข้าวเหนียวชนิดนี้จึงได้ชื่อว่าสายพันธุ์เล้าแตกนะคะ ลักษณะของข้าวเหนียวพันธุ์เล้าแตกก็จะมีเมล็ดสั้นป้อมรวงยาว เมื่อเนื้อสุกแล้วก็จะมีกลิ่นที่หอมแล้วก็นุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติที่หวานกว่าพันธุ์อื่นๆ ซึ่งนิยมนำไปหมักเป็นเหล้า มีถิ่นกำเนิดจากภาคอีสานแล้วนะคะ จังหวัดนั้นก็คือจังหวัดนครพนมค่ะ ส่วนข้าวเหนียวพันธุ์ข้าวก่ำล้านนานะคะ ก็เป็นข้าวเหนียวที่ปลูกกันมาในทางภาคเหนือของประเทศไทยค่ะ แล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากเลยนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็คุณสมบัติเด่นของข้าวเหนียวพันธุ์นี้นะคะ คือกลิ่นหอมแรงมาก ซึ่งนิยมปลูกกันไว้สำหรับล่อแมลงไม่ให้ไปกัดกินข้าวอื่นๆค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักข้าวเหนียวอีกหนึ่งพันธุ์นะคะ เพื่อนๆพี่ๆ ข้าวเหนียวพันธุ์นั้นก็คือ ข้าวไร่ลืมผัวเพชรบูรณ์ หากดูจากชื่อแล้วทุกๆคนก็คงจะตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่าต้นกำเนิดนั้นต้องมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์แน่นอน แต่กลับกลายเป็นพันธุ์พืชที่เกิดมาจากจังหวัดตากค่ะ จะมีลักษณะคล้ายกับข้าวก่ำล้านนานะคะ แต่ว่าข้าวเหนียวก็จะหอมมากกว่า ยิ่งเคี่ยวนานๆ ยิ่งอร่อยค่ะ หอมมาก จนมีเรื่องเล่าว่าสามีภรรยาคู่หนึ่งอะนะคะ อยู่ด้วยกัน ภรรยาทำกับข้าวพร้อมนึ่งข้าวนะคะ ไว้รอสามี แต่รอเท่าไหร่ก็สามีก็ไม่กลับมา ก็เลยแอบรับประทานก่อนนะคะ ก่อนสามีจะมา ด้วยความหอมแล้วก็ความเหนียวความอร่อยอะนะคะ ก็จึงรับประทานข้าวจนหมด จึงเป็นที่มาของชื่อสายพันธุ์ว่าข้าวไร่ลืมผัวนั่นเองค่ะเพื่อนๆพี่ๆ เราก็รู้จักสายพันธุ์ข้าวเหนียวไปหลากหลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการปลูกข้าวเหนียวกันค่ะพี่ๆ คลิปนี้หนูชวนพี่ๆปลูกข้าวเหนียวกันเลยนะคะ เมื่อเรารู้จักสายพันธุ์ข้าวเหนียวต่างๆ แล้วก็ถึงขั้นตอนการปลูกข้าวเหนียวกันแล้วค่ะ การปลูกข้าวอะนะคะ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละภูมิภาคแล้วก็แต่ละพื้นที่ด้วยค่ะ ก็จะมีการปลูกอยู่สี่แบบด้วยกันนะคะ ก็จะมีการปลูกข้าวแบบข้าวนาดำอะนะคะ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีเป็นที่ลุ่มอะนะคะ แล้วก็มีน้ำขังอยู่ตลอดปี การปลูกข้าวนาดำนั้นอะก็จะมีอยู่สองช่วงก็คือ ระยะต้นกล้าแล้วก็ระยะปักดำอะนะคะ การปลูกข้าวแบบนี้จะให้ผลผลิตสูงมากค่ะ ส่วนการปลูกข้าวแบบหว่านนะคะ การปลูกข้าวแบบนี้ก็จะปลูกโดยการเตรียมดินเสร็จก็หว่านเมล็ดข้าวลงดินที่เตรียมไว้เลยนะคะ การทำนาหว่านนั้นก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบก็คือ หว่านตบกับหว่านแห้งค่ะ แล้วก็จะมีการปลูกข้าวไร่อะนะคะ การปลูกข้าวแบบนี้ก็จะเหมาะสำหรับพื้นที่ที่ลาดชันน่ะนะคะ โดยใช้วิธีหยอดเมล็ดข้าว แล้วก็หยอดลงในหลุมอะนะคะ ที่เราเตรียมไว้เป็นระยะระยะ ข้าวที่จะใช้ปลูกก็ต้องเป็นสายพันธุ์ข้าวที่ไม่ต้องการน้ำสักเท่าไหร่อะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการปลูกข้าวแบบขั้นบันไดอะนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ การปลูกข้าวแบบนี้ก็จะเป็นการปลูกข้าวแบบผสมผสานระหว่างการปลูกแบบดำนากับแบบไร่อะนะคะ โดยพิจารณาตามพื้นที่ที่ปลูกค่ะ พูดถึงว่าข้าวเหนียวเราก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะคะ จากที่ได้กล่าวมาบ้างแล้วนะคะ ว่าข้าวเหนียวนั้นสามารถนำไปทำประโยชน์อะไรได้มากมายเลยค่ะ ซึ่งมีประโยชน์หลักๆอยู่ของข้าวเหนียวก็คือใช้สำหรับรับประทานเป็นอาหารทั้งคาวและหวานนั่นนะคะ ข้าวเหนียวก็ยังสามารถนำไปเป็นวัตถุดิบในการแปรรูปเป็นขนมขบเคี้ยวต่างๆได้ด้วยค่ะ หรือว่านำมาหมักเป็นสุราได้ด้วยนะคะ โดยในประเทศไทยเรานั้นก็จะพบว่ามีกลุ่มเกษตรกรและก็รัฐวิสาหกิจชุมชนหลายแห่งนะคะ ได้นำข้าวเหนียวไปเพิ่มมูลค่าในการแปรรูป ก็ก่อให้เกิดผลประโยชน์มากมาย แล้วก็สร้างรายได้ที่ดีมาก เป็นอย่างไรคะเพื่อนๆพี่ๆ วันนี้ได้ประโยชน์แล้วก็ความรู้มากมายเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆทำอะไรอยู่คะ เบรกกันหรือยังเนาะ พักหรือยังคะ ถ้าเบรกแล้วว่างแล้วมาทานข้าวต้มมัดเป็นเพื่อนหนูนะคะ บอกเลยว่าทั้งหวานมันอร่อย เคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับ นุ่มลิ้นมากเลยค่ะ เรียกว่าอร่อย อร่อย อร่อย นั่นไงลิ้นพัน เรียกได้ว่าอร่อยเหาะเลยทีเดียวค่ะ รักใครก็ให้ดื่มนม ดื่มนมไหมคะพี่ๆ อร่อยนะ อร่อยจริงๆด้วย ไม่หวาน รส original ไม่เติมน้ำตาลจ้า ดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ ถึงจะโตป่านนี้แล้วก็ยังทานนมอยู่ค่ะ เรียกได้ว่าปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม อ้าย หยอกหยอกจ้า หลังจากที่เราทานอาหารแล้วนะคะ เพื่อเป็นการช่วยลดไขมันออกจากร่างกายนะคะ พี่เพื่อนเพื่อนพี่ๆ ก็อย่าลืมทานน้ำมะนาวด้วยนะคะ แล้วก็ปรับเวลาเลือกเวลาให้เหมาะสมกับตัวเองอะนะคะ น้ำที่เรามาใช้ในการผสมมะนาวนะคะ ก็สามารถเป็นน้ำ ใช้น้ำที่เป็นอุณหภูมิปกติได้ค่ะ หรือว่าใช้เป็นน้ำเย็นก็ได้นะคะ ก็จะชื่นใจไปอีกแบบค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นน้ำต้มสุกรอให้อุ่นๆก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาผสมก็ได้เช่นกันค่ะ ก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน แล้วก็ทานเพื่อสุขภาพค่ะ พูดถึงเรื่องเสียงแทรกเสียงเข้าอะนะคะ อย่างที่หนูกล่าวไปเมื่อหลายๆคลิปที่ผ่านมานะคะ ว่าหนูต้องกราบขอโทษด้วยค่ะ เพราะว่าอยู่ติดถนนดำ แล้วก็อยู่ติดถนนซอยย่อยอะนะคะ บางวันก็มีรถวิ่งทั้งวัน 24-48 ชั่วโมงไม่หยุดหย่อน หรือถ้าเปรียบเป็นคนก็ไม่หายใจกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนบางวันนะคะ ก็มีจรวดวิ่ง ฟิว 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 ไม่ได้พักได้ผ่อน ส่วนบางช่วงอะนะคะ รถถังก็วิ่งมาเต็มเลยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงดี รถถังก็วิ่ง จรวดก็พุ่ง โอ้ย ปวดหัว แต่หนูก็แอบดีใจนะคะว่าเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนรักและก็เข้าใจค่ะ ขอบคุณที่เอ็นดูหนูนะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนหนูเรื่อยมาค่ะ หนูก็จะตอบแทนด้วยการทานอาหารอร่อยให้เพื่อนๆพี่ๆได้ทานกันได้ดูกันน่ะนะคะ แล้วก็จะชวนเพื่อนๆพี่ๆมาทานเป็นเพื่อนกันค่ะ เพื่อจะทำให้อาหารมื้อนี้มีความอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ต๊ะเอ๋ ต๊ะเอ๋ มากันหรือยัง มากันหรือยังเนาะ ต๊ะเอ๋ ตาย ต๊ะเอ๋ขวา มาจ้า มาทานขนมข้าวต้มมัดหวานๆ อร่อยด้วยกันนะคะ แซ่บหลายเด้อ แซ่บอีหลี นัวนัว เดี๋ยวหนูขอหาความรู้แล้วก็เติมความรู้อีกนิดนึงอะนะคะ เคล็ดลับของการปลูกข้าวเหนียวพวกพันธุ์ไวแสงอะนะคะ ที่เป็นช่วงนาปีว่าทำยังไงจะได้ผลผลิตดีอะนะคะ ข้าวไวแสงก็คือข้าวที่ตั้งท้องแล้วก็ออกดอกในช่วงเวลากลางวันอะนะคะ ซึ่งสั้นกว่าระยะเวลากลางคืน โดยต้องได้รับชั่วโมงของแสงอะนะคะ น้อยกว่า 12 ชั่วโมง จึงจะตั้งท้องแล้วก็ออกดอก แล้วก็ออกดอกตรงกันในช่วงกลางเดือนของเดือนกันยานะคะ ซึ่งประเทศไทยของเราก็นิยมปลูกในช่วงนาปีอะนะคะ ประมาณเดือนพฤษภาถึงสิงหา แล้วก็จะเก็บเกี่ยวในเดือนตุลาถึงเดือนธันวานะคะ โดยพันธุ์ข้าวที่นิยมปลูกในประเทศไทยก็ได้แก่ ข้าวขาวดอกมะลิ 105 ข้าวเหนียว กข 6 ข้าว กข 15 ข้าวเหนียวสันป่าตองอะนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเป็นต้นค่ะ คุณสมบัติของข้าวเหนียวไวแสงนะคะ จะเห็นได้ว่าความยาวของช่วงวันอ่ะ หมายถึงแสงแดดอะนะคะ มีผลการต่อการเจริญเติบโตของช่วงอายุของต้นข้าวมาก ในกรณีต้นข้าวไม่ไวแสงแล้วนะคะ KAS ได้มีการศึกษาแล้วก็พบว่าอุณหภูมิสะสมของรวงข้าวมีผลสำคัญต่อการเจริญเติบโตค่ะ โดยในช่วงที่กลางวันยาวมากกว่าตอนกลางคืน อยู่ระหว่างวันที่ 22 มีนาคมถึงวันที่ 23 กันยายน ดังนั้นการปลูกข้าวไวต่อแสงในช่วงนี้ก็จะสามารถปลูกแล้วเจริญเติบโตได้ดีมากค่ะ อย่างไรก็ตามเวลาที่เหมาะสมในการเริ่มดำนานั้นของข้าวไวแสงอะนะคะ คือสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาถึงเดือนสิงหาเป็นต้นไปค่ะ ตอนนี้หนูก็รู้สึกว่าจะเริ่มอิ่มแล้วนะคะ พี่ๆ ขอดื่มมะนาวล้างคอสักนิดนึงค่ะ น้ำมะนาวมีประโยชน์มากเลยนะคะ พี่เพื่อนเพื่อนพี่ๆ ลองไปทำทานทำดื่มกันดูนะคะ หนูก็ฝากช่องไว้ด้วยนะคะ พี่ๆ ช่องเล็กๆ ขอฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สุดท้ายนี้หนูก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณทุกๆ การรับชม ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ด้วยนะคะ เอามินิฮาร์ทไปเลยค่ะพี่ๆ รักนะ จุ๊บๆ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย